ยงร้องจากพระเอกผู้นำทีมงานกันต่อเลยครับสำหรับช่วงนี้พี่น้อง เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกนานนะครับ
หวง หวงนะพี่หวงรู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไง ปากก็แด
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งพี่น้อง
ง แก้ ม ก็ใส จะมองตรงไหน
ขอบคุณนะครับ
สวยไป ทุกสิ่ง หอม ขอให้พี่หอม ได้หรือไม่ หวานโอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริงอุ่นหรือหนาวจะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้ง แม้เพียงนาที ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคนดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร หวง รักจริงพี่จึง หวงห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคนดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร หวง รักจริงพี่จึง หวงห้าม ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอด ไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่ คนเดียว
ขอบคุณเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
และเจ้าของ